โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Escape the Evil Queen Obby นะครับผมใช่ รอบนี้เราจะมาหลบหนีจาก ราชินี ชั่วร้ายนะครับผมใช่ Evil Queen <laughs> โอเคขอบใจมากเลยนะเพื่อนที่เปิดประตูให้นะฮะ เมื่อตอนเข้าเกมมามันมี cutscene ไว้ทุกคนว่านักโทษคนนี้เปิดประตูให้ผมนะฮะ ซึ่งเขายืนค้ำประตูอยู่ไม่ให้ประตูมันร่วงลงมานะฮะ ใช่ ซึ่งผมอัดไม่ทันไปเพราะว่ามันแบบเป็นแอนิเมชันเปิดตอนเข้าเกมมาเลยนะฮะ ใช่ โอเคทั้งนั้นก็ไปลุยกันเลยตรงนี้ checkpoint ใช่ไหมเนี่ย โอ้ อะไรอะ เอ๊ะ อ๋อ ขาย game pass <laughs> ผมก็นึกว่าให้เรากด E เพื่อเกาะพ่อหนุ่มที่ถือลูกโป่งไปไม่ใช่นะครับ มันแค่แบบโฆษณาให้เราดูว่า เอ้ย อยากที่จะใช้ลูกโป่งหรือเปล่าล่ะ ถ้านายอยากที่จะใช้ลูกโป่งแล้วก็เสีย Robux มาสิแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยอู้ ไอ้ก้อนพวกนี้มัน หายไปด้วยทุกคนเวลาที่เรากระโดดผ่านนะฮะ เวลาที่เรากระโดดเหยียบ ก็ดูเหมือนจะยากอยู่แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ พอดีว่าผมอะเซียน parkour obby มากๆนะ เอ้ย นี่ใช่ Evil Queen ไหมเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะฮะ เรากลับลงไปดูหน้าเธอได้ไหมอะเนี่ยผมเพิ่งเห็น อันนี้ไงนี่ไง ดูตรงนี้ก็ได้ อ๋อ Evil Queen คือคุณผู้หญิงคนนี้อย่างนั้นเหรอ เออ ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ น่ารักอยู่นะฮะ มัน Evil Queen ตรงไหนเนี่ยทำไมไม่ทำแบบแม่มด จมูกยาวๆ แล้วก็แบบมีมงกุฎหนามอยู่บนหัวอะไรเงี้ย แล้วก็แบบใส่ชุดแบบ แนวความมืดนะฮะ เออ แบบนั้นมืดมนมืดมนแล้วก็รับหัวเราะเงี้ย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 อะไรเงี้ยนะ เออ นั่นน่าจะเป็น Evil Queen มากกว่านะ โอ๊ย cutscene อะ อะไรอะ ผมโดนฆ่า เอ้า งงเลย อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้โดนลูกตุ้มเลยนะทุกคน หรือว่า เอ้า อะไรอะ เมื่อกี้ยังไม่โดนลูกตุ้มเลยนะ อะไรอะ เอ้า งง อ๋อ คือเราห้ามเดินใกล้ประตูเหรอ เข้าใจแล้วทุกคน เข้าใจแล้วทุกคน ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว คือห้ามเข้าใกล้ประตูเว้ย ประตูซ้ายขวาห้ามเข้าใกล้ ถ้าเข้าใกล้เนี่ยจะโดนอะไรก็ไม่รู้ดำๆลากไปกินนะ แล้วก็ห้ามโดนลูกตุ้มด้วย อุ้ยยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เออ ห้ามโดนลูกตุ้มแล้วก็ห้ามเข้าใกล้ประตูนะฮะ เพราะถ้าเข้าใกล้ประตูจะโดนไอ้ดำๆลากไปกิน ถ้าโดนลูกตุ้มก็โดนลูกตุ้มตายเหมือนกันนะฮะ ยากอยู่แต่ไม่เป็นไร เอ้ย อันนี้แหละ มีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีนะฮะ เป็นแค่ ทางใต้บันได เป็นรูใต้บันไดธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร ตอนนี้ก็นึกว่าจะมีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่นะฮะ อย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> มีใครเคยดูไหมแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกเขาอาศัยอยู่ในบ้านอยู่ใต้อันนี้อะไรเนี่ย คุกเหรออันน่าจะใช่เอ้ากล่อง ผมยังพูดเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมใช่ใช่ภาคแรกมันไอ้นี่มันอาศัยอยู่ในบ้านใต้หลังคานะครับ ไม่ใช่บ้านใต้หลังคาสิ อาศัยอยู่ใต้บันไดนะครับ ห้องใต้บันไดนะฮะนึกว่าในตรงนั้นใต้บันไดจะมีแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ <laughs> ส่วนอันนี้เรามาเข้าเกมกันดีกว่า อย่ามัวแต่ พูดเรื่องไร้สาระนะฮะ เกมเขาให้เรา หยิบกล่องนะฮะ หยิบกล่องเพื่อ ไปเรียงนะครับผมแล้วตรงนี้มีโลงศพด้วยทุกคนผมว่า game hard แน่ๆ ใช่ไหมเพราะมันมีคำว่า bye ใช่ผมว่าน่าจะใช่ <laughs> ไอเกม hard แน่นอน 1,000,000% นะฮะ ซึ่งเราไม่ต้องเพราะเราเก่งแล้ว อันนี้เปิดประตูให้ตรงไหนแล้วเนี่ย เปิดประตูเพื่อไปไหนต่อ อ๋อเปิดประตูห้องขังนะฮะ ไฟอ๋อเก็บไฟมาเอาไฟไปทำอะไรต่อ แป๊บนึงนะ แล้วเราเอาไฟไปทำอะไร เอาไฟมาแล้วแล้วเอาไฟไปทำอะไร เอามาเผาเหรอ ไม่ได้อ๋อนี่ไงเผาอันแรกทุกคนเผาอันแรกผมเข้าใจถูกจริงๆด้วยแต่ว่าต้องเป็นประตูแรกนะ ประตูที่สองที่เราไปลองเผาไม่ได้อันนี้ ห้ามโดนลาวาใช่ไหมครับเนี่ยได้เลยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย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 เพิ่งเห็นโอ้โห คุณผู้หญิง คุณยิงมาแบบผมไม่ทันตั้งตัวแต่ผมไม่โดนเสียใจด้วยนะว้าฮ่าฮ่าฮ่า คือผู้หญิง Evil Queen เขาแบบ ยิงมาในตอนที่ผมไม่ทันตั้งตัวแต่ไม่โดนผมสักนัดเลยนะฮะ เฮ้ยคุณผู้หญิงตาเขหรือว่าผม ตัวเล็กหรือว่าผมหลบเก่งหรือว่าผมโชคดีผมก็ไม่แน่ใจนะฮะหลายหรือเหลือเกินอันนี้อะไรอ๋อเรียงบล็อกใช่ไหมมันมีบล็อกจางๆอยู่ตรงนี้ให้น่าจะต้อง เรียงบล็อกนะฮะแล้วบล็อกอยู่ไหนอ๋อนี่นี่อยู่นี่นี่ ฉันเห็นแล้ว ต่อบล็อกไปเลย ที่เราต้องเดินวนมาต่อเรื่อยๆเหรอเนี่ยเราสามารถ เก็บอันเก่าได้ไหมไม่ได้เนาะ เราต้อง ต่อเรื่อยๆเพื่อขึ้นไปข้างบนเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้โห ใช้เวลานานนะเนี่ย ใช้เวลานานมากๆเลยนะเนี่ยต่อบล็อก มันโยนขึ้นไปได้ไหมอ้าว อ้าว เก็บมาแล้วมันร่วง ได้อยู่นะฮะแต่เราต้องเล็งดีๆถ้าเล็งไม่ดีมันจะตกพื้นเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ เอาละก้อนสุดท้ายแล้วเอาขึ้นไปด้วยเลยเพราะว่า ตรงนั้นมันเป็นก้อนสุดท้ายละนะฮะ มาขึ้นมาก้อนสุดท้ายว่าง โอเคป้ายกดปุ่มอ๋อแล้วปีนขึ้นมากดปุ่ม อย่างนั้นเหรอแค่ปุ่มลงไปข้างล่างโอเค ลงมาแล้วอู้เสียงโซ่ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่นั่นเนี่ยเพราะว่าเสียงมันเหมือนโซ่มันเก่านะฮะเหมือนมันจะขาดได้ตลอดเวลาเลยทุกคน เอาละกดคันโยกที่นี่ที่ไหนล่ะครับเนี่ย ว้าวจู่ๆก็วิ่งไปเฮ้ย Evil Queen อยู่ข้างหลังผมว่าเขาน่าจะยิงอะไรบางอย่างตามหลังเรามาแน่ๆเลยใช่ไหมผมว่าใช่ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตามหลังนั่นแน่ๆลูกเขียวๆเห็นปะ ไปแล้วล่ะ ออกมาแล้วอันนี้อะไรเลือกทางที่ถูกต้องเหรอเดี๋ยวดูซิใช้งานได้ไหมของเก่าผม วิชาลับใช้ไม่ได้ทุกคนวิชาลับผมใช้ไม่ได้ วิชาลับแล้วคลิก to move อ่ะคลิกคลิกคลิก move คลิกmove mode คลิก move อ่ะคลิก move ได้ผลปะ คลิกไอ้เฮ้ยจะไปทางนู้นจะไปทางนู้นจะไปทางนู้น ไปทางนู้น ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ ไปไม่ได้นะ คลิก to move ก็ไม่ได้โอ้โห ฉลาดจริงๆนะเนี่ย โอเคไป default งั้นเราต้องเสี่ยงละเพราะว่าปุ่มเนี้ยสีฟ้าทางแรกต้องเป็นสีฟ้าแน่ๆเลยอ่ะผิด โอเคงั้นสีแดงอะความอันตรายคือความไม่อันตราย สีแดงอีกความอันตรายคือความไม่อันตราย อันนี้ขอสีดำแล้วกันถ้ามันเป็นสีเดียวที่ไม่มีในนี้นะฮะสีดำไป เอ้า ไม่ได้งั้นแดงหมดเลยนะฮะผมขอเดาเป็นแดงหมดเลยแล้วกันเพราะว่าความอันตรายคือความไม่อันตรายใช่ไหม ใช่จริงด้วยโอ้โหแต่รอบนี้ไม่มีสีแดงงั้นเราเอาสีที่มาแทนสีแดงดีไหมคือสีขาวนะฮะอ่ะ ก็ไม่ได้หรอ งั้นต้องเลือกระหว่างสีฟ้ากับสีเหลืองนะทุกคนนะฮะ สีฟ้ากับสีเหลืองจะเอาอันไหนดีนะฮะผมชอบสีฟ้าเพราะเป็นสีน้ำทะเลอะโอเคผมไม่ชอบสีฟ้าแล้ว เอาล่ะผมไม่ชอบสีฟ้าแล้วต่อไปผมชอบสีเหลืองแทน <laughs> นะฮะเขาว่าเป็นสีตอนที่จะเกิดขึ้นตอนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าสีสวยงามมากนะฮะ โอ้ อ้าว อ๋อต้องไปกดปุ่มเพื่อเปิดประตูแน่ๆแล้วปุ่มน่าจะอยู่ทางนี้นะฮะทุกคนเพราะว่ามันมีทางไป เราฉลาดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเกมนี้มีชีวิตเดียวผมว่าผมน่าจะ ตายไปแบบต้องไปเกิดใหม่หลายรอบแล้วนะฮะ <laughs> แบบว่าไปเกิดที่จุดเกิดแบบว่าสมมุติว่าตายปุ๊บแล้วเกิดที่จุดเกิดเริ่มต้นอะไรเงี้ยผมว่าผมไปเกิดที่จุดเริ่มต้นหลายรอบแล้ว <laughs> ดีที่เขามี save ให้นะฮะ มี checkpoint ถ้าไม่มี checkpoint นี่ โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงดีเชียว obby parkour escape map นี้ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมตายไป 9 ชีวิตแล้วเนี่ยดูดิเขามี death เขาให้เราดูด้วยว่าเราตายไปกี่รอบนะครับ ตายไป 9 ชีวิตแล้วอ่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะตายเยอะขนาดนี้กับเกมEscape แบบนี้นะครับผม ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกม Escape ง่ายๆนะ แต่ไม่ง่ายนะทุกคน ใช่ค่อนข้างที่จะยากอยู่ เร็วๆๆๆๆๆๆผมว่าเราหลบตรงนี้ได้นะฮะ วิ่งสักสองช่องนะฮะ เราจะวิ่งสักสองช่อง หนึ่งสองอันที่สามอย่าพึ่งนะฮะ มันจะน่ากลัวเกินไป โอเค อันนี้อันสุดท้ายแล้ว เราไปกันเลย วู้ฮู้ อันนี้มีอุโมงค์ด้วยนะฮะ อุโมงค์อะไรเนี่ย อุโมงค์แบบมาริโอหรือเปล่า มีใครเคยเล่นมาริโอไหมฮะ มาริโอชอบลงอุโมงค์แบบนี้แหละ โอ้โอ ผมว่าห้ามเข้าใกล้ประตูอีกแน่ๆเลยทุกคน ประตูซ้ายกับขวาเนี่ยมันน่าจะมีไอ้ตัวดำๆรออยู่ เพราะมันมีประตู เดี๋ยวผมขอลองพิสูจน์นะ อันนี้ผมไม่นับนะ ไม่นับว่าผมตายนะ เพราะผมพิสูจน์ว่ามันใช่ นั่นไง ฮ่าฮ่า ฉันรู้ว่าแก แอบอยู่ในนั้น <laughs> โอเค โอเค ห้ามไปซ้ายขวาต้องเดินกลางอย่างเดียวนะฮะ ทางสายกลางคือทางที่ถูกต้อง เอ้ยน่ากลัวจังเลย เวลาที่มีอะไรผ่านหน้าแล้วหลังมันแบบแวบๆนะฮะ หลังมันแวบๆทุกคนอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว เปิดถ้าเรากะระยะผิดนี่เราตายเลยนะครับ เนี่ย เอ้ยนึกว่ากะผิดซะแล้วเมื่อกี้ โอเคนี่แหละ กระโดดผ่านกรงจักรนะทุกคน โอ้โอ Evil Queen มาอีกแล้ว ไม่นะเขายิงเข็มมา ผมเผลอ ตอนในระหว่างที่เธอยิงเข็มมาผมเผลอไปโดนกับกรงจักรสีขาวๆที่ ไม่น่าเลยฉันรีบวิ่งดีกว่าก่อนที่ Evil Queen จะยิงมาอีก อ้าวเขาไม่ยิงเราแล้วเหรอ เขายิงให้เราตายแค่รอบเดียวแล้วก็หัวเราะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเขาก็ไม่ยิงอีกเลยนะฮะสงสัยเขากลัวเราไม่ผ่าน อันนี้แหละ ไฟนะฮะ ไฟร้อนแรง โอเค เดินผ่านแล้วก็หยุดนะ หยุดใช่ไหม ต้องหยุดแหละ เพราะว่ามันเยอะมาก วิ่งผ่านสัก2อันแล้วค่อยหยุด นะฮะ อย่าโลภมากวิ่งผ่านหลายอันแล้วเดี๋ยวตาย โอเค checkpoint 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 แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย ยังมีอีกเหรอ เร็ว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  เกือบผมเกือบตายไฟอันแรกเมื่อกี้นะฮะ โอเคอันนี้อะไรหนามปูปูโผโอเคเราไปแบบทางที่ไม่ต้องสนหนามนะฮะ จะได้ ไวขึ้นนะถ้าไปทางที่สนหนามมันจะต้องรอ อันนี้อะไรอ๋อมันจะแบบ ปึ๊บปึ๊บขึ้นลงขึ้นลงอย่าโดนนะอ่ะ อีกนิดเดียวเองเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหโอเคงั้นเราวิ่งฝ่าทางซ้ายนะฮะทางซ้ายไม่น่าโดน ผมตายไป13ชีวิตแล้วอ้าวสวัสดีนักโทษคนที่ช่วยผมแหกคุกนี่หว่าให้ซื้อของอีกแล้วเหรอเท่าไหร่เดี๋ยวดูดิ199โอ้โหแพงเหลือเกินอะ ตายโอ้โหโดน Evil Queen ยิงตอนระหว่างกำลังดู game pass นะฮะ แล้ว พอเธอฆ่าเราได้หนึ่งรอบแล้วเธอก็จะไม่ฆ่าเราอีกเลยนะฮะ ในแต่ละด่านเธอแบบ มาเพื่อเย้าหยอกให้เราตายแต่ละชีวิตสักหนึ่งชีวิตต่อหนึ่งการเย้าหยอกนะฮะ แต่จริงๆถ้าเมื่อกี้ผมรู้ตัวเธอยิงผมไม่โดนนะนั่นนะฮะเมื่อกี้ผมไม่รู้ตัวไงผมยืนนิ่งผมยืนดู game pass อยู่ทุกคนอุ้ยอุ้ยทางจะล่วงทางจะล่วง ทางล่วงทางล่วง ทางไม่ดีทางไม่ปลอดภัยทางอันตราย โอเค เยี่ยม เธอมาอีกแล้ว ตอนนี้เธอจะยิงอีกใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราตายเธอจะหยุดยิงใช่ไหมแต่ว่าผมจะไม่ตายหรอกนะ ผมจะไม่ยอมโดนเธอยิงเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ อ๋อไม่นี่หว่าเธอจะโผล่เธอไม่ได้ยิงจนกว่าเราจะตายแล้วก็จะหยุดยิงนะฮะแต่เธอจะโผล่มาแล้วยิงเราประมาณ 4-5 นัดแล้วเธอก็จะหยุดยิงทุกคน ผมเข้าใจผิด เธอไม่ได้จะเอาเราตายตลอดทุกครั้งเว้ยเธอแค่แบบโผล่มาแล้วก็จะเอา เราสัก 4-5 นัดนะฮะถ้าโดนก็ดีถ้าไม่โดนเธอก็เลิก แล้วก็นึกว่าคุณผู้หญิง Evil Queen เธอจะ เอาเราตัวโอ้ย ไอ้สะพานนี่ไม่ดีเลยทุกคนถ้ายืนนิ่งๆมัน ไอเนี่ยมันไม่เลื่อนเฮ้ย อู้ดีนะที่หายไปต่อหน้านะฮะ ระวังระวังระวังรีบเลี้ยวเลยเดี๋ยวไม่ทันการ เฮ้ย โอเคไปต่อทุกคนเราต้องรีบนะ เดี๋ยวมันมาอีกโอ้เดี๋ยวด้านมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาซะเยอะเชียวก้อนโคตรใหญ่ทุกคน มันผ่านทางมาได้ไงวะก้อนมันใหญ่กว่าทางอีกนะฮะเห็นปะเนี่ยก้อนมันใหญ่จนล้นทางเลยทุกคน <laughs> มันบุทางมาได้เฮ้ยใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว อู้ จะโดนเอานะนั่น เฮ้ย เดี๋ยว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  อย่าทำร้ายกันเลยไม่มี checkpoint นะเนี่ยถ้าตายต้องกลับไปเริ่มต้นที่หน้าก้อนหินนะทุกคน โอ้ โว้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 ใจเย็นหน่อย ใจดีกับผมหน่อยผมขอร้อง อย่าทำร้ายกันให้มากนัก ให้ผมผ่านไปเถอะผมตายไป14ชีวิตแล้วเนี่ยคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม อย่ามานะโอเคอู้มาพอดี <laughs> โอ้โอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่รู้นะว่าหลบไม่อ้าย <laughs> รู้นะว่าจะหลบไม่ทันเมื่อกี้แต่ว่า พออีกครั้งหนึ่งก็แบบนึกว่าจะหลบไม่ทันอีกรอบแต่ก็หลบทันเฉยทุกคน โอเค อันนี้ประตูไปไหนครับเนี่ยปุ๊บมาแล้วโอ้ boss fight เหรอ boss fight boss fight อะไรฮะเก็บ อ๋อฮะ ยังไงให้เราทำอะไร ให้เราหลบแผ่นนี้ใช่ไหม อันนี้มี อ๋อ โอเคเข้าใจละ ให้เราเก็บแอปเปิลทุกคนแล้วก็ไปยิงปืนใหญ่นะฮะ แล้วก็ระวัง กำแพงเขียวๆด้วยนะฮะก็ไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะฮะ ไม่ยากไม่ยากถึงแม้ว่าคุณผู้หญิงเขาจะยิง กระสุนสีเขียวมาตลอดเวลาแล้วก็มีกำแพงมาเรื่อยๆแต่ว่ากำแพงมัน ไม่เปลี่ยนทางไม่เปลี่ยนมุมทุกคน นะฮะ นะคุณผู้หญิงก็ยิงมาอีกละ เฮ้ย เอาละตรงนั้นเดินไม่ได้นะเพราะว่ามีเดินได้ละ <laughs> กำลังจะบอกว่าเดินไม่ได้นะเพราะว่ามีน้ำอยู่นะฮะมีน้ำอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่าอยู่ๆน้ำมันก็หายไป โว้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 ถ้าตายจะต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเพราะงั้นอย่าตายดีกว่าทุกคนนะฮะเลือดของ Evil Queen เพิ่งลดไปแค่นิดเดียวเองอะยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย นี่ถึงครึ่งหลอดแล้วนะฮะ โอ้ boss fight เป็นอะไรที่ช้าเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะคือแบบ ว่าเฮ้ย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  โอ้โห ตอนแรกเพิ่งบอกว่ามันไม่น่าเปลี่ยนทิศทางไอ้กำแพงเขียวๆแต่มันเปลี่ยนเฉยทุกคน นี่แน่ยิงไปที <laughs> boss fight ก็ใช้ได้อยู่ทุกคนแต่ว่ามันนานไปผมว่า ถ้ามันแบบลดเลือด Evil Queen ให้น้อยกว่านี้สักครึ่งหนึ่งผมว่าจะสนุกอยู่เพราะว่ามันจะแป๊บเดียวนะฮะมันจะแบบ ระทึกขวัญแป๊บหนึ่งนะฮะแต่อันนี้คือแบบมันนานเกินแบบว่า long time ago <laughs> เฮ้ยกระด้ากระดี้กระด้ากระด้าโอ้ <laughs> What do you come from? What do you go? <laughs> นี่ใครเคยฟังไหมครับใน TikTok นะฮะ เออระวัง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  เราต้องหลบไอ้ทางเขียวๆด้วยนะฮะ แม่เป็น boss fight ที่ยาวนานเหลือเกิน ซึ่งผมจะไม่ตัดนะฮะ เราจะต้องทรมานไปด้วยกันทุกคน เราจะต้องทรมานไปด้วยกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ อย่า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 ผมอยู่ใกล้กับเธอมาก นี่แน่ตาย You defeat me ใช่ ผม defeat คุณแล้วนะครับง่าฮ่าฮ่าชนะละอะ โอ้โห มีโหมด medium กับ hard มาให้เล่นต่อไหนกด medium ดิ น่าจะไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะ คิดว่า แต่เราไม่เล่นต่อแล้วนะ bye bye นะ เจ้าคนคุกนะฮะ ฉันไปแล้วเพราะว่าฉันผ่านแล้วแหละ แต่ว่าโดน teleport กลับมาจุดเริ่มต้นแบบนี้มันก็เซ็งเหมือนกันนะฮะ มันไม่มีแบบจุดพักสำหรับคนชนะเลยอ่ะเซ็งมากแต่เราชนะแล้วนะ